ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชัน้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดสิน้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกร่วมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนน้อมใจขอขามากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตาาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธ ah ังสราหนังคจฉามิธรรมังสราหนังคจฉามิส an ังขังสราหนังคจฉามิทุติยามปิพุทธังสราหนังคจฉามิทุติยามปิธรรมังสรานังคจฉามิ ทุติยมปิสังขังสรานังขจามิตัติยามปิพุทธังสรานังขจามิตัติยามปิธรรมังสรานังขจามิตัติยามปิสังขังสรานังขจามิขอนอ้นอมน้อมองค์มหาบารมีทุ an. พระองค์ทรงเป็นประธานข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนไตรแด่พระสัศธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติดความหลงตั้งเอาความหลงตอกย้ำมกวนจมแช่นอนเนืองความห่วงห่วง ความลังเลความยืดเยื้อความโหยหาอะไรอาวร์ความตึงเครียดในจิตในใจจ,นจิตที่ยังจิตที่ยังรอคอย,ย,อ,คอ,ยอิอดออดอ้อยซ้อยการหมกมุ่นในความคุ้นเคยความเคยชินเดิมในทิฏฐิท,นะทัศนะในคติอคติในค่านิยมมุดมการ ทิฏฐิความเห็นความหมายของผู้อื่นทั้งหลายหรือในวิถีวิธีการในปฏิธานทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อพระสัาธรรมข <c oughs> อ,อประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติดในจริตจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีในความสำนึกในจริตอนุสัย ในโลกียวิสัยในโลกียสุขความหมกมุ่นในความเป็นความอยู่ในผลประโยชน์ทั้งหลายในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลายในธรรมารมณ์ในอารมณ์ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งในเงื่อนไขของตนเอง ในความฝังจิตฝังใจในปมด้อยปมเด่นในทิฏฐิมานะความมหังการในธรรมทั้งหลายในสัญญาความจำความเจ็บช้ำน้ำใจความรู้สึกผิดความสำนึกผิดความผิดหวังความน้อยอกน้อยใจความปวดร้าวในใจความโศกเศร้าเสียใจ ความติดข้องค้างคาใจทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนอารมณ์ย้ำคิดย้ำทำการตอกย้ำในจิตในใจอันเกิดจากการตั้งเอา,อเา,กกาความพึงพอใจอย่างยิ่งยวด,วยยวดหรือการปฏิเสธปฏิคะ,อ,รรคะอย่างสุดโต่งทั้งหลายจนก่อให้เกิดความซึมเศร้าความหวาดกลัว ความหวาดระแวงการย้ำคิดย้ำทำความยึดมั่นการหมกมุ่นในตัวมันเองการปิดกั้นปิดบางตนเองจากการเปิดใจต่อพระศธรรมหรือสิ่งดีงามทั้งหลายขอถอดถอนความเสียดายความหวงแหนความห่งห่วงในนี่เวนี่กรรมทั้งหลาย ในคำมั่นสัญญาคำสัตย์สาบานคำปฏิญาณตนความพยาบาทอาฆาตความโกรธแค้นความผูกใจเจ็บการจองเวรจองกรรมการพร่ำบ่นกลด่าคำสาปแช่งทั้งหลายขอถอดถอนความห่วงหวงปรารถนาดีความจงเกียจจงชัง ความคาดหวังตั้งเอาความภาคภูมิใจหรือความผิดหวังเสียใจความท้อทแท้สิ้นหวังที่มีต่อครอบควรัววงศ์ก,กูลต่อตอนเองต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามความยึดติดในธรรมทั้งหลาย,ลายความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าทั้งหลาย การตั้งจิตยอย่างผิดผิดทั้งหลายตัณหาความพึงใจความหวงห่วงความหลงยึดต,ติดความคาดหวังในตนเองในคุณลักษณะหรือรูปลักษณ์แห่งตนทั้งหลายตัณหาความอยากดีทั้งทางโลกและทางธรรมความหลงศรัทธาหลงงมงายในความยึดต,ติด ต่อองค์มหาบารมี i, ต่อพระสัจธรรมหรือขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ตามที่ได้เคยคิดพูดทำในการกีดกันขัดขวางปิดกั้นปิดบังขัดขวางผู้อื่นจากการให้การสลักการสร้างบุญบารมีการบวชการบรรพชาจากความขี้คลายสว่างสวย นายพระสัจธรรมหรือกีดกันให้ไกลห่างจากการโปรดสัตว์หรือการขัดขวางกิดการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีเองก็ตามขอถอดถอนทุกทุกขนาดจิตที่จ้องแสวงหาวิถีวิธีการในความหลุดพ้นความพ้นทุกข์ความสุข ความสงบ,คว,สงบความปลอดโปร่งโล่งใจทั้งหลายหรือความหลงเข้าใจผิด,ดต่อธรรมทั้งหลายที่คิดว่าเป็นเนื้อหาน,านิโรธนิพานหรือทางหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิน้นขอถอดถอนทุกๆสัญญาความจำที่เคยมีเ,ยมเกี่ยวกับการศึก,ศกษากา,การเล่าเรียนความเข้าใจผิด ในการปฏิบัติเอาทำเอาในความหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิ้นขอถอดถอนความมหังการความหลงลำพองความมั่นอกมั่นใจความยึดมั่นในตนทั้งหลายหรือสิ่งภาคภูมิใจในตนเองทั้งหลายการตอกย้ำทั้งหลายขอถอดถอนความยึดมั่น ในทิฏฐิทัศนะทั้งของตนเองและผู้อื่นความยึดมั่นในศาสตร์ในวิชาต่างๆในแนวทางทั้งหลายอันไม่ตรงต่อพระสัดธรรมขอถอดถอนความหลงยึดติดความหวงแหนในฐานะในสถานะในบทบาทในตำแหน่งหน้าที่ ในลาบยศสรรเสริญในชื่อเสียงเกียรติยศอันเป็นสิ่งสมมุติทั้งหลายความมีความเป็นความเห็นความหมายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งทางโลกและทางธรรมขอถอดถอนทุกทุกขนาจิตที่มุ่งสนองตนเองและผู้อื่นจนก่อให้เกิดความหลงวกวนหลงสารวน ความหลงจมการดำดิ่งในมายาทั้งหลายขอถอดถอนทุกๆขณะจิตที่ยังคงแสวงหายังหลงเพลิดเพลินไปในสรรพสิ่งสรรพธาตสรรพธรรมทั้งหลายความพึงพอใจในโมหตันหาอุบาทานในความทรงจำในเรื่องราว ในความหมายในคุณค่าทั้งหลายยังคงหลงตอกย้ำความมั่นอกมั่นใจสิ่งรับรองรับประกันต่อโมหะตัณหาอุปาทานแห่งตนทั้งหลายเพื่อการดำเนินไปในความคิดความเชื่อความเห็นความหมายที่ตนยึดติดทั้งหลายขอถอดถอนทุกๆขณะจิต ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ต่อองค์มหาบารมีทุกๆพระองค์ต่อผู้โปรดสัตว์องค์ุรุมหาครุทั้งหลายองค์บรมครูทั้งหลายด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกอันไม่เหมาะไม่ควรด้วยทิฏฐิทัศนะความเห็นความหมายการประมาทปามาศลบหลู่ดูหมิ่น ดูถูกเหยียดหยาม,ยยยามความดื้อรั้นดื้อดึงวดความน้อยอกน้อยใจ,จยด้วยทิฏฐิมานะควา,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 ามหยาบคายหยาบกระด้างการล่วงเกิดล่วงละเมิดการตีตนเสมอทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายที่ยังเป็นเหตุเ,เป็นเชื้อยังคงค้างคาทำให้ไข้เขวลังเล อิดออดอ้อยซ้อยปฏิฆ้าขัดเคืองทำให้ไม่หมดใจกับพระสัจธ,ธรรมและการโปรสัตว์ตามองค์มหาบร,รมีข้าพเจ้าทั้งหลายขอถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้นขอส่งคืนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญาตาเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลายขอโอโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลายด้วยกายวาจาใจทั้งหมดทั้งสิ้นในการตอกย้ำการดูถูกเหยียดบยามเหยียบย่ำซ้ำเติมทำร้ายทำลายจนเป็นเหตุแห่งความมืดมนในจิตในใจของผู้อื่นทั้งหลาย ขอโอโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหลายนั้นเกิดจากความลังเลการเพิกเฉยเมินเฉยความเกียดคร้านความดื้อรั้นดื้อดึงทิฏฐิมานะทั้งหลายการไม่นำพาต่อพระศาสนาต่อการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีตลอดจนถึงกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีในความขี้คลายสว่างสวัยและการโปรดสัตว์อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขตขอทรงได้โปรดยกโทษอาโหสิกรรมให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอาโหสิกรรมนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทดเชยทดใช้ในนี่เวหนี่กรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่ยังคงติดค้างต่อเจ้ากรรมในเวนต่อคู่กรณีกรรมทั้งหลายต่อทุกทุกภาคส่วนต่อสร,รัพสัต์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเจ้ากรรมในเวนของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณอันเป็นเหตุ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายต้องจมจ่อมดำดิ่งสู่ความมืดมนในจิตในใจแห่งตนทั้งหลายไหลกำลังในการสว่างสวัยตามเนื้อหาพระสัจธรรมทั้งหลายขัดขวางไม่ให้โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีขอชดเชยชดใช้ด้วยความคี้คลายสว่างสวัย ในพระศาธรรมด้วยที่วาสนาบารมีในทุกทุกทัศด้วยการบวชการสละก,ก,การเกื้อกูลต่อพระศาสนาและด้วยการโปรดสัตว์าต,ตามอง,งค์มหาบารมีมมรมที่เคยมีมาแล้ว,ลวนับตั้งแต่อ,ด,ตตอดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงที่จะมีต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในทั่วกัน,นไปตลอดกาลนานเธออโหสีอโหสิอโหสีโสโสโสหยาดน้ำหน่อยทั้งบ้านหยาดน้ำได้ก็หยาดนะฮะใครมาหมายมารู้ว่าหยาดน้ำเป็นยังไง,ไงก็ไปดูปหน้าแรกของช่องเนาะ ให้ทุกมูล่าชั้นภูมิมึงมีส่วนในทั่วกันโโโส,โส,โส